สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูแคทเช่นเดิมค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยเรื่องผักสดผลไม้น่ากิน ผักสดผลไม้น่ากินมีอะไรกันบ้างนั้น เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ผักสดมีประโยชน์มากมายทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง ผักสดได้แก่ กะหล่ำปี กะหล่ำปีมีรูปร่างกลมแบน มีใบสีเขียว แครอทมีหัวสีส้ม รูปร่างเรียวยาวปลายแหลม ผักกาดขาว มีลักษณะกลมๆ มีก้านยาวใบหนา มีใบสีเขียวอ่อน ก้านเป็นสีขาว ฟักทอง มีลักษณะกลมแบน มีผลเป็นสีเขียว เมื่อสุกแล้วเป็นสีเหลือง มะเขือเทศ รูปร่างกลมแบน กลมรี มีสีเขียว เมื่อสุกแล้วมีสีแดงและสีส้ม ผลไม้น่ากิน มีวิตามิน ช่วยบำรุงให้ร่างกายของเราแข็งแรง ส้ม ผลทรงกลม มีเปลือกสีส้มและสีเขียว กล้วยหอม มีเปลือกบาง มีสีเหลืองติดผลเป็นเครือ แตงโม มีผลทั้งทรงกลม ทรงกระบอก เปลือกแข็ง มีทั้งสีเขียวและสีเหลือง บางพันธุ์มีลวดลายบนเปลือก สตรอเบอรี่ มีหลากหลายรูปทรง เช่น ทรงกลม ทรงกลมแบน ทรงแหลม ทรงแหลมยาว มีผลสีเขียวขาว สุกแล้วเป็นผลสีแดง ลำไยมีผลทรงกลม เมื่อสุกแล้วเปลือกเป็นสีน้ำตาล มีผิวขรุขระเล็กน้อย วันนี้ครูแคทมีนิทานเรื่องข้าวสวยข้าวต้ม กินผักผลไม้ขับถ่ายดี มาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ข้าวสวยข้าวต้ม กินผักผลไม้ขับถ่ายดี เรื่อง พี่สแตม ภาพ ลาลานาเอ็ม ข้าวต้มกินแต่ของโปรด ของมีประโยชน์ ส่ายหน้าบายบาย แถมยังไม่ค่อยดื่มน้ำ เททิ้งประจำ เสียดายเสียดาย ตอนเช้าตื่นช้าทุกวัน นั่งอึไม่ทัน กลัวไปเรียนสาย เข้าห้องน้ำได้เดี๋ยวเดียว รีบเร่งจริงเชียว จนไม่ขับถ่าย พักเที่ยงดื่มน้ำอัดลม และกินขนมของหวานหลากหลาย กินจนตัวแน่นพุงป่อง เริ่มจะปวดท้องอึดอัดร่างกาย จะไปห้องน้ำสักหน่อย แต่เพื่อนก็คอยชวนเล่นจนบ่าย หมดเวลาพักกลางวัน ไปอึไม่ทัน อั้นไว้อั้นไว้ เลิกเรียนข้าวต้มปวดท้อง ขับถ่ายไม่คล่อง อึแข็งมากมาย นั่งเบ่งนานจนเจ็บก้น ลำบากลำบนยังอึไม่ได้ ข้าวต้มน่าเป็นห่วงเชียว ดูแล้วซีดเซียวเหมือนไม่สบาย คุณครูอาสาจะช่วย ถ้าหนูเจ็บป่วยก็บอกครูได้ ข้าวต้มค่อยๆยอมรับ อึไม่ออกครับ ก้มหน้าเอียงอาย ครูจึงช่วยบอกวิธี ให้ทำตามนี้ท้องผูกเดี๋ยวหาย เริ่มจากต้องเปลี่ยนขนม ลูกกวาดลูกอมเป็นผลไม้ กินผักประจำทุกวัน กากใยในนั้นจะช่วยขับถ่าย ดื่มน้ำเปล่าให้บ่อยๆ น้ำหวานดื่มน้อย ไม่ต้องเสียดาย เลิกดื่มพวกน้ำอัดลม เปลี่ยนมาดื่มนม ดีต่อร่างกาย ขับถ่ายให้เป็นเวลา ตอนเช้าดีกว่า นั่งอึสบาย แต่ถ้ายังอึไม่ออก ไม่เป็นไรหรอก เวลาอื่นได้ ถ้าทำตามที่ครูบอก ยังอึไม่ออก ท้องผูกไม่หาย ควรรีบไปโรงพยาบาล อย่าทิ้งไว้นาน เดี๋ยวเป็นโรคร้าย ทุกคนถ้าทำตามนี้ ร่างกายจะดี ขับถ่ายง่ายดาย ท้องโล่งก็มีความสุข ได้เล่นสนุก สบายสบาย
สำหรับสัปดาห์นี้ครูแคทก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย